ถ้าหากใครไม่ได้ดูคลิปนี้คงไม่เชื่อหรอกครับว่าโคมไฟขนาดเล็กกระจิ๋วหลิวแค่นี้จะให้แสงสว่างที่คิดว่าเป็นแสงจากโคมไฟขนาดใหญ่เลยทีเดียว เพราะมันคือไฟพวงกุญแจ LED แบบพกพาเล็กพริกขี้หนูจริงๆครับ
Okay. Yeah.
จะเป็นไฟ LED ขนาดเล็กที่ใช้งานได้หลากหลาย ชาร์จไฟได้ด้วยพอร์ต Type C มีปุ่มเปิดปิดไฟสามารถที่จะเปิดไฟได้สาม step step หนึ่งสว่างมาก step สองสว่างน้อย และ step สามไฟกระพริบ นอกจากนี้มันยังมีแม่เหล็กในตัวครับ สามารถนำไปติดอะไรก็ได้ครับที่เป็นเหล็ก แล้วก็ให้แสงสว่างแบบนี้ครับ แล้วก็ยังมีหูแขวนครับ เอาไว้สำหรับแขวนตามที่ต่างๆ แล้วก็เปิดไฟให้แสงสว่างได้แบบนี้เลยครับ ยังไม่พอมันยังมีขาตั้งแบบนี้ด้วย สำหรับคนชอบดื่มก็จะมีที่เปิดฝาขวดแบบนี้ด้วย ถือว่าเป็นไอเทมที่น่าสนใจไฟ LED ที่ใช้งานได้หลากหลาย จะเอาไปตั้งแคมป์ตกปลาซ่อมรถใช้ในยามไฟดับเป็นไฟฉุกเฉินก็ได้ครับ หากใครสนใจเดี๋ยวผมจะแปะพิกัดลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอแล้วก็ในคอมเมนต์ไว้ให้นะครับ